บุ๋มโพสต์ชวนคิดปมแม่ระหว่างส่งโทรศัพท์แตงโมให้เบิร์ดหรือส่งให้บังแจ็คยังคงเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องกับคดีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาหลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมทนายเดชาทนายความของแม่แตงโมแถลงข่าวถึงประเด็นที่หลายคนสงสัยว่ามือถือของแตงโมอยู่ที่ใครและภาพของแตงโมที่ปรากฏในเฟซบุ๊กใครเป็นคนทำโดยทนายเดชาเผยว่าประเด็นมือถือแตงโมได้รับการยืนยันจากแม่ว่าอยู่ที่บังแจ็คโดยแม่แตงโมได้ส่งไปยังสหรัฐอเมริกาและแม่อ้างว่าทำไปเพราะเจตนาดีเพื่อต้องการกู้ภาพหลักฐานและแม่แตงโมขอเวลาสองวันจะออกมาพูดเองท่ามกลางโลกโซเชียลเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากในขณะที่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีพิธีกรดังได้โพสต์แสดงความคิดเห็นถึงปมแม่แตงโมยอมรับว่าส่งโทรศัพท์มือถือแตงโมไปที่อเมริกาให้กับบังแจ็คจริงพร้อมกับโพสต์ชวนให้คิดระหว่างส่งโทรศัพท์ของแตงโมให้กับเบิร์ดหรือส่งให้กับบังแจ็คส่งให้ใครจะมีประโยชน์มากกว่ากันโดยบุ๋มโพสต์ข้อความว่าไม่แคร์ความรู้สึกของคนที่เขาเคยรักกันเลยเหรอยิ่งเห็นข่าววันนี้ว่าโทรศัพท์มือถือของคนที่ตัวเองรักไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ที่ต้องการแค่หาแสงกลับมายืนในสังคมถ้าเป็นเราคงนอนร้องไห้ปวดหัวใจเหมือนตายทั้งเป็นคิดง่ายๆนะคะแบบไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากระหว่างส่งโทรศัพท์ของแตงโมให้กับเบิร์ดหรือส่งให้กับบังส่งให้ใครจะมีประโยชน์มากกว่ากันหากอยากจะช่วยแตงโมจริงๆทำไมไม่ส่งให้เบิร์ดเพราะเราเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าเบิร์ดรักแตงโมสุดหัวใจโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนและเบิร์ดเองก็คงจะมีคำถามอยู่ในใจมากมายหากเบิร์ดได้โทรศัพท์ไปเบิร์ดก็คงไม่อยู่เฉยและเชื่อว่าหลายคนก็พร้อมใจให้ความช่วยเหลือเบิร์ดไม่ใช่ส่งไปให้คนที่กำลังหาช่องทางหาแสงให้ตัวเองกลับมามีที่ยืนค่ะจะมาอ้างว่าไม่ไว้ใจเจ้าหน้าที่หรือคนในประเทศไทยก็ดูไม่สมเหตุสมผลนะคะอย่างน้อยถ้ามีความจริงใจกองทัพสื่อและอีกหลายคนก็พร้อมให้ความช่วยเหลือไม่ใช่ไปไว้ใจคนที่รู้จักกันยังไม่ถึงเดือนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ